หินกระเด็นใส่รถครับทำไงดีเคลมได้ไหมครับ เดี๋ยวมีคำตอบให้ครับ เมื่อเกิดครับหินกระเด็นใส่ขึ้นมาครับ ก็ตั้งสติครับ ค่อยๆครับชะลอครับหาที่จอดรถครับมาเช็คดูก่อนครับว่ารถของเราครับเป็นอย่างไรบ้างครับ โดยที่เราครับเช็ครถของเราครับ ถ้ากระจกเราไม่เป็นอะไรมากครับ ค่อยๆขับครับ ไม่ต้องขับเร็วจนเกินไปครับ ไปหาร้านสะดวกซื้อครับ แล้วก็หาครับกาวร้อนๆครับ กาวร้อนครับตามร้านสะดวกซื้อครับ หยดลงไปก่อนครับ เพื่อเพื่อสมานครับ แต่ถ้าเกิดว่าวงมันใหญ่เกินไปครับ แนะนำว่าเข้าที่อู่หรือศูนย์ครับ ที่เกี่ยวกับกระจกโดยตรงครับ จะดีที่สุดครับ โดยครับประกันครับที่สามารถเคลมกระจกหินกระเด็นใส่แบบนี้ได้ครับ จะเป็นประกันประเภทหนึ่งครับ และประกันครับประเภทสองพิเศษวงเล็บครับ บางบริษัทครับเขาที่ให้ option เรื่องของหินกระเด็นใส่เข้ามาเพิ่มเติมครับ แต่โดยปกติแล้วครับ ประกันชั้นหนึ่งครับให้ความคุ้มครองในหินกระเด็นใส่ครับ มีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับนำคำถามของทุกท่านครับมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ